ตอนแรกเราว่าเราจะออกไปซื้อของทำปาร์ตี้ใช่ไหมตะกร้าแต่ว่าไม่ทุกคนคือท็อปอะเจอสิ่งที่ถูกราคาดีแล้วมีคุณภาพกว่าไม่ต้องแบบขับรถออกไปเหนื่อยด้วย สิ่งนั้นก็คือ Choice ในแอปพลิเคชัน Lazada
Choice เนี่ยเขาเป็นเหมือนช่องทางใหม่บนแอป Lazada นะคะ ที่เขาคัดสรรสินค้าที่มีคุณภาพในราคาประหยัดนะคะมาให้พวกเราได้เลือกช็อปกันช็อปที่ Choice บน Lazada เนี่ย3ชิ้นขึ้นไปมันยิ่งคุ้มแล้วก็ถูกสุดๆเลยแม่
ซื้อ 3 ชิ้นแล้วมันส่งฟรีคละได้แบบหลายหมวดหมู่มากๆ แกก็เลยแบบลองสั่งมานะคะ แล้วมันก็มาถึงแล้วแฟ้มเนี่ยเอาไว้ใส่เอกสารภาษี อันนี้เป็น Post-it นะคะสำคัญมากก็สมุดจดนะคะเพื่อทำบัญชีรายรับรายจ่ายอะไรไม่อยากจะเชื่อว่าซื้อทั้งหมดนี้ในราคา 48 บาท รู้สึกชนะ รู้สึกคุ้มอะ
โอ้โห 16 บาทช้อนสแตนเลสทุกคน พูดไปจะไม่เชื่ออันเนี้ยทุกคน ไฟฉายส่องสว่างแบบเสียบ USB 20 บาท หวีขนน้องหมาน้องแมวถูกมากทุกคน 30 บาทเอง นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหมวกล่ม กันแดดได้กันฝนดี
สร้อยไข่มุ
ไม่แต่เนี่ย
กนี่ทุกคนผ้าปิดตา อันนี้เคยใช้แล้วชอบมาก อันนี้ก็คือสามารถแบ่งกับเพื่อนใช้ได้เลย 3 คนนะคะสำหรับ
ใช่
cleansing หน้า
อยากช็อปบ้างแล้วสอนดี
อันดับแรกเปิดแอปพลิเคชัน Lazada ขึ้นมาก่อนเลยนะคะพอเปิดแอป
ๆเปิดแล้ว
Lazada ขึ้นมาแล้วนะคะ เธอก็ไปที่ไอคอน Choice เลย จากนั้นนะคะก็เลือกหมวดสินค้าที่เราต้องการอย่างภูเขาเนี่ยก็เลือกเป็นหมวดแฟชั่นสุขภาพและความงามมาจ้า จากนั้นเนี่ยก็กดสั่งสินค้า 3 ชิ้นขึ้นไป ยิ่งคละยิ่งคุ้ม แถมยังส่งฟรีอีกด้วย ปังกอน
และสำหรับสายช็อปออนไลน์นะคะ ใครที่ชอบซื้อของคุ้ม ของถูกและดี ส่งฟรี ส่งไว ส่งเร็ว ส่งสับ มาช็อปกันที่ Choice บน Lazada กันเลยนะคะ ยิ่งคละยิ่งคุ้ม ส่งฟรีด้วย
ช็อปที่ Choice ช็อปบน Lazada นะทุกคน